สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ คลิปนี้ก็ปล่อยมันออกมาเป็นวันที่สองนะครับ ขี่มีแต่เพียงให้ครับ ไม่ค่อยมีหญ้าสด ไปหมดละ ตอนเดินก็ ยังมีอาการนิดน้อยครับ ขายังตึงๆอยู่ แต่ก็เดินดีนะครับ เกี่ยวเข้า เก็บนาวิ่งตั้งหลุมหมดแล้วครับ เหลือตั้งกลางนี่เข้ามันบอกใครแก่เถอะ นกลงกินตรงวันครับ ไปหมดละ เขียดครับอยู่ในคอก ออกมามันจะขี้จะเหี่ยวครับ ขนาดเจ็บขานะ มันแสดงกันเลยฮะ เอาเนี่ย <laughs> ข้างนั้นมันเจ็บนะนะเอ้ย เจ็บแต่เจ็บเล่นวะ ตอนเดินนี่อืม อ๋อยังเหลือ หน้าข้างบนนั่นหนึ่งเจ้าหนึ่งครับยังไม่ได้เกี่ยวเด้อ เดี๋ยววันนี้ผมจะเริ่มเกี่ยวเข้าก็ขอหก ที่มันปลูกปนกันนี่ ถ้า ถ้าผมเกี่ยวหมดเดี๋ยวมันก็จะไป ลุ่มกินของทั้งบนมั้งครับ ของหน้ามัน ต่อ <laughs> นก เดินบ่มีอาการแล้วครับ เดินดีกว่าอยู่ในคอกอยู่ มีน้อยๆครับ ควายน้อยมันจะได้เล็มด้วยครับปล่อยออกมา แล้วก็จะ เกี่ยวแถวนี้นะครับ เพราะว่า มันแก่จัดละ ผมก็ใช้เครื่องตัดครับ เหลือประมาณสัก ไร่ปลายครับ แล้วก็แล้วนะครับ จะให้คนเฒ่าเก็บเข้าตรงบนนี่ออก มัดเข้าครับวันนี้ มันก็จะปล่อยวัวปล่อยควายลงกินหญ้าคันนา ลงกินต่อเพียงครับ ก็ยังย่างจ้าอยู่ แต่ว่าก็ บ่ได้ เดินกระเพก นักแล้วครับ อาจจะมีตอนที่ย่ำดินแข็งๆครับจะรู้สึกอยู่ เกี่ยวแล้วไปเหมือนกับดีครับหนูกิน หนูมันคอยกินตัวตลอด ถึงหนูถึงนกเขา เดินดีขึ้นหน่อย เดินตัวประตันครับ <coughs> ตอนเป็นแรกๆนี่ ไม่อยากเดินเลยครับ ได้แต่งกีบได้ เลาะกีบออกเนี่ยก็ดีขึ้นมานักเลยครับ ฉีดยาตัว แล้วมันก็จะเก็บกินนะ กินก็ ให้เป็นยาเนเปียแก่ครับ มันกินเพียงแห้งนัก ออกมาก็จะกินน้ำ พอหญ้าแห้งก็ลากัน หว่านปุ๋ยไส้เดือนไปครับหว่านขี้ไส้เดือนไป เขียวเลยที่นี่ หว่านไปหลังฝนตกครับ ปลางัวมากินด้วยเลาะกันนะ เขียวงามเลยที่นี่ ประมาณแหมสักเดือนครับเพราะว่ามันหน้าแล้ง ก็ใช้เวลาหน่อย งามขนาดเลย เอาไว้ปล่อย ลูกแม่นายครับลงกินบีมาเตอร์น้อย งามครับปล่อยบีมาเตอร์ลงไปหญ้าเลย มันงามดิ สีมันตัดครับแปลงหญ้าครับหัวเนี่ย หัวแดง ปล่อยลงไปในแปลงหญ้าเขียวๆครับ พอแล้วมันม่อนหูม่อนตาครับ อืมอืมอืมสองตัวนี่ เริ่มละ <laughs> เริ่ม เริ่มยอกกันละ ปล่อยออกมามันก็จะได้เล็มนี่ครับ ได้กินไม่ได้กินก็ขอให้ได้เล็มไปก่อน ลงน้ำหนักได้นักละขาข้างนั้น ทิ้งตัวได้เมินขึ้นครับ ปล่อยมันอยู่นี่ละเดี๋ยวผมจะไปตัดเข้าก่อน นี่ก็แพงโกล่านะเอามาขวางไว้ครับออกมาอยู่นี่ ตอนมันลมๆครับผมเอามาวานไว้ เพราะควายมัน ไม่ได้ต้ม ก็เอาหญ้ามาขวางใส่ มันก็ออกของมันนะ แต่มันจะบทนช่วงควายย่ำตอนหน้าแล้งครับควายแง่นครับ มันโจ่งไว้ครับมันก็ออกอยู่ ถ้าลมแต่แต่มันก็บ่ใหญ่ครับหญ้าแพงโกลา นี่ควายบ่ได้มาประมาณติดหนึ่งครับหญ้ามันก็ขึ้นละ งัวมันบ่ค่อยเล็มครับหญ้าสั้น งัวมันจะขึ้นบนดอยครับไปชอบกินบนดอยปะ แต่ว่าปล่อยมันมามันก็เล็มอยู่นะ ฝนตกลงมาหญ้าก็เขียวครับ ข้าวอาจจะเปี้ยพอง แต่ว่าเราก็ได้หญ้า ไหนจะหญ้า แปลงเล็ม หญ้าแปลงที่เราปลูกละไว้ครับ มันก็ บ่ได้เสียอย่างเดียว มันก็มีได้อยู่ครับ มันก็เล็มกันดีนะแต่ว่า ถามคนเฒ่าตัดหญ้าให้ก็คนเฒ่าบ่ได้ตัดหญ้าให้ครับ ปล่อยมันเล็มอย่างเดียว ก็กินได้นักอยู่นะ อย่างก็คือมันได้กินน้ำได้อาบน้ำคลายเครียดครับ มันจะมีเลือกอยู่เดี๋ยวนกยางก็น่าจะมาครับนกยางประมาณสี่ห้าตัวมาคอยเจอกันเลี้ยงอยู่ อันนี้ก็ถือว่า อ้วนขึ้นมาอยู่ครับ มาตอนแรกๆนี่จะหั่น หั่นเป็นแนวกระดูกซี่โครงนะ นี่ก็ถือว่าอ้วนขึ้นอยู่ มัน บ่มีแล้วครับ แนวกระดูกซี่โครง เอาละ ขอเล่นไว้ก่อน เราจะกินก็กินครับ มันนี่หญ้ายาวละ ควายมันเล็มดี ชอบครับหญ้าสั้นๆ ขอให้มีหญ้าเล็มครับ เดี๋ยวปิกไปก็จะ เสริมเป็นเพียงแห้งครับช่วงนี้ เน้นไปที่เพียงแห้งเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าคนเฒ่าเอาไปปล่อยในพุ่นเดี๋ยวรอ หญ้าลูซี่มันหล่นเม็ดมันหมดก่อน ค่อยปล่อยมันไปซ้ำกินครับมันเหลือหันมง แล้วก็หญ้าในเปียมันก็ใหญ่เว้ยขนาด ทำสัก สี่ห้าวันกันน่าจะตัดได้ละ เอาละครับ ก็คลิปนี้ก็จะปล่อยให้มันอยู่นี่แหละ มันเล็มไปนี่แหละ เดี๋ยวผมก็ไป ตัดเข้าต่อแล้วครับ เหลืออยู่บนนักแล้วครับเข้าก็ขอหกกับเข้ากำแล้วก็เข้าเคี้ยวงู สามอย่าง น้ำท่วมได้เข้าบ่ค่อยดีแต่ก็พอได้อยู่ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้ปะกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ